ครับวันนี้เราจะ มาพาเที่ยวชมนะครับผมศูนย์จำหน่ายเครื่องฟางฟางทองแทรคเตอร์นะครับผมนี่ก็เป็นเส้นถนนหลักนะครับผมเส้น จอมพระสีขอนะครับผมเข้ามา7กิโลก็จะถึง ศูนย์จำหน่ายเครื่องฟางฟางทองแทรคเตอร์ของเราเลยนะครับผมก็ มีเลือกชมมากกว่า100ตัวนะครับก็มีทั้งแมสซี่นะครับผม124 128 224 228ครับผมอินเตอร์นะครับผม440 430นะผมมีมากมายหลายรุ่นนะครับผมก็เราเป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องฟาง นำเข้าจากต่างประเทศ 100%นะครับผมนะนี่เป็นเครื่องที่กำลังรอประกอบอยู่ครับผมนะเพิ่ง ลงจากตู้มาครับผมนะนี่ก็จะเป็น เครื่องทั้งหมดของเรานะผมก็มีให้เลือกชมมากกว่า100ตัวนะครับผมก็ สำหรับลูกค้าท่านใดครับผมที่อยากจะเข้ามารับชม ก็สามารถเข้ารับชมได้ทั้งสองที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาใหญ่ผมตั้งที่บ้านอาคต ตำบลบุแกรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะหรืออีก ที่หนึ่งก็คือสาขา2ผมตั้งอยู่ที่แยกฮองฮีครับผม ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนี่เป็น ภาพจากศูนย์ใหญ่นะครับผมอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็ ของเรามีที่ตั้งที่แน่นอนนะครับผมนะก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเป็นมิจฉาชีพหรืออะไรสำหรับลูกค้าบางคนที่ยังไม่มั่นใจนะครับผมการจองแบบออนไลน์นะครับผมนะต้อง ตรงนี้เป็นภาพบรรยากาศของเรานะครับผมจากฟางทองแทรคเตอร์สุรินทร์นะครับผม ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 083 316 0978 ครับผมนะลองโทรมาสอบถามกันดูก่อนได้ครับผมสำหรับใครที่ เลือกซื้อเครื่องอัดฟางจากเราไปแล้วฟางทองแทรคเตอร์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่มั่นใจเรา ก็ฤดูกาล2566 ปีนี้นะผม2567 ก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับผมเครื่องอัดฟางนำเข้าจากต่างประเทศ 100% นะผมจากฟางทองแทรคเตอร์ของเราขอบคุณครับ